หน่อยนะจริงๆนะ แล้วก็ผมคิดว่ามันไม่รกอ่ะ มันไม่รก บางท่านนี่ละเอียดนะครับดูผมดูเผ้าดูการแต่งตัวดูเครื่องเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยแฟนก็เพิ่งจะบอกไปว่านี่ไอ้ถังขยะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับเนี่ย มีหรือเปล่าเนี่ยนะอยู่ข้างๆนู่น นะครับไม่ต้องมาวางให้พี่น้องได้ดูหรอกนะครับ <laughs> นะ ผมเองค่อนข้างจะบางทีไม่ค่อยสนใจรายละเอียดนะครับแม้กระทั่งการปรุงแต่งการพูดการจานะครับ ธรรมดานะครับออกไป ใจซื่อๆเว้ากันซื่อๆนี่แหละครับมีอะไรก็ว่ากันตามประเด็นแล้วก็ไม่ได้เตรียมเนื้อหาถึงขนาดว่าจะต้องทำให้ตัวเองเลิศหรูเป็นนักวิชาการชั้นเยี่ยมแสดงฝีมือให้เข้าตาใครนี่ไม่ใช่อะตัวผมไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ มีเวลาเท่านี้ก็ทำเท่านี้แล้วก็เอาเท่าที่ทำได้แต่ว่านับแรงกดดันที่จะต้องทำให้มันดีขึ้นนะครับตอบสนองต่อความต้องการของการต่อสู้นั้นก็มีนะครับก็พยายามจะทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปให้สั้นลงนะครับพบปะพี่น้องให้บ่อยขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องยาวแต่ว่าคือมันก็สามารถจะทำได้ทุกวันแต่ถ้าผมต้องมานั่งจัดรายการ 2-3 ชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย นะครับมันจะไปติดกับนะวิถีชีวิตนะครับ สะเทือน แล้วก็ทำให้เราเหนื่อยแล้วก็บางทีเนี่ยนะครับข้อมูลใน3ชั่วโมงถ้าเราพูดยาวๆเนี่ย นะ มันก็มีหลายประเด็นซ้อนกันแล้วทีนี้ประเด็นที่สำคัญสำคัญที่เราอยากจะเน้นเนี่ยบางทีพี่น้องไม่มีเวลาฟัง นะครับก็เลยพยายามจะตอบสนองตรงนั้น วัตถุประสงค์เนี่ยเห็นผมออกคลิปทุกวันนี่ไม่ใช่อยากดังนะครับ แต่เป็นเพราะว่า นะครับได้เคยปรารณาตัวเองไว้กับพี่น้องว่าถ้าอ้างว่ารักชาติแล้วสู้กันมา 4-5 ปีเนี่ยถ้าผมให้เวลากับ พี่น้องกับกระบวนการต่อสู้วันหนึ่งเนี่ย นะครับ30 นาทีชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้ก็ต้องถือว่านะครับ ไม่ใช่การเสียสละที่แท้จริง เวลา2 ชั่วโมงของท่านท่านอาจจะไปดูหนังฟังเพลง บางคนก็ท่องเว็บโป๊บางคนก็นะครับไปเรื่องสัพเพเหระหรือว่าไปอ่านความรู้ต่างๆทำได้ แล้วทำไมล่ะจะเอาเวลานั้น มาใช้ขมวดใช้สำหรับการทำคลิปในแต่ละวันให้พี่น้องนะครับแล้วก็พยายามนะครับแต่ว่าบางทีไม่มีเวลาเนี่ยก็โชคดีที่มีรุ่นน้องมาช่วยนะครับให้เขาทำคลิปทำอะไรให้เราอัดเสร็จปุ๊บก็ส่งตัวรอนให้เขาไปตกแต่งนิดหน่อยปรับเสียงปรับอะไรให้มันเข้าที่เข้าทาง นะครับแล้วก็อัปโหลดให้อะไรให้ในบางครั้งแต่หลายส่วนอาศัยว่าทำได้เองนะครับก็จะไวหน่อยนะครับบางครั้งถ้าไม่ต้องรีบไปไหนเนี่ยทำเสร็จปุ๊บก็จะนั่งนะครับอัปโหลดอะไรขึ้นให้นะครับก็ชี้แจงให้พี่น้องรับทราบแต่ว่า <coughs> ต้องเรียนให้ทราบนะครับผมร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ วัยขนาดนี้นะครับยังเตะปี๊บดังนะครับ เตะฟุตบอลก็ดังเตะกระสอบก็ดังนะครับ แต่ว่า ไม่ชอบเตะใครนะครับ แต่อย่ามาให้ผมเตะนะครับศูนย์หน้าเก่านะครับ ก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ต้นปีเนี่ยผมร่างกายแย่นะครับก็ใช้เวลามาระยะหนึ่งเลยพอสมควรก็จะมีดูโทรมบ้างนะครับเพราะว่าผมเป็นคนทานน้อยนะครับพี่น้องเรียนให้พี่น้องทราบ ตื่นเช้ามื้อเช้านี่บางทีผมไม่ค่อยทาน บางทีเนี่ยทำงานหรือออกไปทำธุระนะครับ ก็จะทานรวบมื้อเช้ามื้อกลางวัน นะครับแล้วโดยปกตินั้นนะครับ ก็จะไปหนักตรงมื้อเย็นซึ่งไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นมื้อที่นะครับ ได้อยู่กับครอบครัวนะครับ จะได้ทานมื้อร่วมกันส่วนใหญ่ภรรยาก็ไปทำงานเช้านะครับกลางวันก็ต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองผมถ้าไปข้างนอกก็จะไปทานข้างนอกแต่พยายามจะให้เบาๆเอาไว้นะครับ บางวันไม่มีเวลาเนี่ยก็จะทานน้ำนะแทนข้าวทานอะไรเอาลักชักแก๊กไปจนเป็นนิสัยว่าวันหนึ่งเนี่ยผมไม่เคยทาน3 มื้อนะครับ ก็จะมีมื้อเช้ากึ่งกลางวันเนี่ยแล้วแต่ว่าวันไหนหิววันไหนไม่หิว นะครับบางทีทำธุระเพลินไปไหนมาไหนจนกระทั่ง บ่ายสองเนี่ยนะบ่ายโมงบ่ายสองนี่ก็จะทานให้น้อยละเพราะว่า นะภรรยาจะกลับบ้านตอนประมาณ 3-4 โมงนะครับ ก็จะทำอะไรทานกันหรือว่าออกไปทานข้างนอก นะครับ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเผื่อไว้สำหรับตอนนั้นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทานน้อยเนี่ยถ้าหลับน้อยด้วยนะครับแล้วก็ยิ่งมีภารกิจที่ต้องเดินทางเนี่ย ก็จะดูผอมโทรมไปบ้างแล้วผมไม่แต่งหน้านะครับ ไม่แต่งหน้าเพราะนั้นก็จะ อาจจะดูแล้วไม่ค่อยนะบางพี่น้องก็เป็นห่วงว่าไม่แข็งแรงหรือเปล่าแต่จริงๆผมเป็นอย่างนี้แหละครับหน้าตา ก็ตามวัยนั่นหนึ่งแล้วก็สองเนี่ยก็ เมื่อก่อนนี่ผอมกระหร่องเลยนะเป็นคนผอมมากนะครับ ก็ อย่างว่านะเด็กบ้านนอกนะครับพุงโลก้นปอดเมื่อก่อนนะครับตัวเล็กผอม แต่ว่าสุขภาพตอนนี้ดีกว่าสมัยเป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำอาจจะเป็นเพราะว่าเราดูแลตัวเองนะครับ เหล้ายาปลาปิ้งนะครับเมื่อก่อนก็กินถ้าวัยรุ่นก็กินเยอะหน่อยออกกำลังกายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหผมนี่เล่นฟุตบอลนะวันหนึ่งอย่างน้อยต้อง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง บางวันเนี่ยนะครับสมัยที่ยังเล่นอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ย บางวันเนี่ย4 5 6 ชั่วโมงเลยนะเล่นเข้าไปตั้งแต่บ่าย 3เนี่ย นะครับไปเลิกอีกทีหนึ่ง สองทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> แล้วก็มีเหล้ามียาด้วยอะไรด้วยเนี่ย นะครับก็ทำให้ ร่างกายนั้นมันสู้ผอมไปมากกว่าปกตินะครับเพราะว่ากินเข้าไปก็น้อยแล้วก็ปกติผมเป็นคนทานน้อยยิ่งอยู่ประเทศไทยเนี่ยนะครับอากาศร้อนๆเนี่ยกินอะไรไม่ค่อยลง นะครับแต่มาอยู่ที่ อเมริกาเนี่ยนะไม่มีปัญหาเลยแล้วอาหารการกินก็ครบนะครับ ก็อยากให้พี่น้องสบายใจว่า นะครับ เราคิดดีทำดีกับคนอื่นนะผมไม่อยู่กับเรื่องของการโกรธแค้นใครนะครับแม้กระทั่งกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยใครที่คิดว่าผมรังเกียจแล้วก็แค้นจะต้องจ้องทำลายเนี่ย นะครับมันไม่มีนะครับบอกตรงๆไม่มีแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ นะครับพอรับทราบอะไรมากขึ้นเนี่ยก็จะมีอยู่บ้าง นะครับแต่ก็พยายามจะบอกตัวเองว่าเราต้องไม่อยู่กับความเกลียดความชังมนุษย์ทุกคนมีกรรมของตัวเอง และผมก็นะพี่น้องก็จะบอกให้ข้อคิดนะครับในครอบครัวผมจะให้ข้อคิดว่า คนทำนะกรรมมันมีของตัวเอง นะครับเราอย่าไปตัดสินคนอื่นให้มันมากนักนะครับแต่ว่าพอมาคิดถึงเรื่องของอุดมการณ์แล้วเรื่องของหลักวิชาการแล้วเรื่องของเสรีภาพแล้วเรื่องของการเมืองซึ่งมันต้องมีวิพากษ์วิจารณ์และมีการตรวจสอบผมก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับแต่ว่าจะตรวจสอบเจตนารมณ์ของตัวเองเสมอว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกับใครเราไม่มีผลประโยชน์ที่จะต้องไปหักไปล้างกับใคร นะครับ ไม่มีได้ นะครับแต่ว่าการเสียนั้นมันเสียตรงที่พี่น้องประเทศชาตินะครับมันเสียเมื่อเรารักชาติรักบ้านรักเมืองเมื่อเรารู้ว่าสิ่งไหนมันเป็นสิ่งไม่ชอบมาพากลแล้วเราจะช่วยได้ก็พยายามช่วยเท่าที่ช่วยได้ นะครับด้วยอานิสงส์เหล่านี้ผมเชื่อว่านะครับก็คุ้มครองให้ผมเนี่ย นะครับ ก็ผมคิดว่าพี่น้องก็คงดูนะฮะนี่คือหน้าตาของคนวัย49นะครับ49นะครับ ถือว่าอายุเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมานั่งนึกดูโอบามานี่ประมาณ50เนี่ยวันนี้เป็นคุณลุงไปแล้วนะครับ ก็โชคดีที่ไม่ต้องตรากตรำร่างกายในเชิงที่ต้องแบกต้องหามอะไรนะครับแล้วก็ชีวิตค่อนข้างจะก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้กินนะครับถ้าอยากก็ได้กิน นะครับถ้าจำเป็นต้องพักผ่อนก็นะครับถ้าเราเลือกที่จะพักผ่อนนะครับก็ไม่มีใครมาบังคับเพราะว่าไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะครับ ทำงานการเมืองก็ทำด้วยอิสระของตัวเองเพราะนั้นเนี่ยเหนื่อยก็พักนะครับแต่ถ้าหัวใจมันเรียกร้องอยากจะทำบางทีเหนื่อยก็จะทนนะครับ นะก็นี่เป็นเรื่องส่วนตัวซะเยอะแต่ว่านะครับมีความห่วงใยให้พี่น้องและต้องขอบคุณนะครับที่ส่งความห่วงใยมา ก็จะยืนนะครับเคียงคู่กับพี่น้องอย่างนี้นะครับไม่หนีไปไหน ชี้แจงในเรื่องของแนวทางการต่อสู้นิดนึงว่าช่วงนี้เริ่มมีพี่น้องพูดถึงว่าจะสู้ยังไง นะครับสู้ยังไงคนอยู่เมืองไทยจะสู้อย่างไรจะชนะเขาได้ยังไงเข้าใจครับอาจารย์ชูพงศ์ก็คงเริ่มรู้สึกถึงผลกระทบของคำถามของสถานการณ์ของความยืดเยื้อของ สถานการณ์การกดขี่แล้วก็ภาวะอารมณ์ของพี่น้องก็เริ่มตอบชี้ให้เห็นแนวทางแล้วนะครับแต่รายละเอียด หลายเรื่องเนี่ยนะครับก็คงจะบอกกันไม่ได้ผมเองก็จะเริ่มนะครับจริงๆเนี่ยผมเริ่มตั้งแต่อยู่เรดยูดีจัดรายการใหม่ๆเนี่ย คือก็รู้ปัญหาควรจะรู้ได้แล้ววันนี้แล้วคำตอบนี่ก็คือประชาชนต้องเข้มแข็งเป็นหลัก เชิงปริมาณคุณภาพเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนแรกๆที่พูด อาจจะเป็นเพราะว่าไฟแรงนะครับแล้วไม่เข้าใจเกมการเมืองมากแต่ว่ารู้ว่ามันต้องสู้ยังไงก็จะต้องสู้หนีไม่พ้นแล้วการสู้นั้นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือตัวประชาชนถ้าชนะผ่านการเลือกตั้งได้ปฏิรูปได้เราก็ชนะแล้วยึดสภาแล้วก็เปลี่ยน นะครับแต่ถ้าชนะไม่ได้จำนวนที่เพิ่มขึ้นนั้นมันก็จะกลายเป็นจำนวนขบวนปฏิวัตินะครับ ก็คือขั้นตอนการที่เหมือนกับเป็นความพยายามในแนวปฏิรูปนั้นนะครับถ้าเราใช้ประโยชน์มันในการสร้างมวลชนให้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆตาสว่างมากขึ้นเรื่อยๆเตรียมความพร้อมนะครับลดส่วน ที่เป็นพิษของฝั่งตรงกันข้าม ทำลายความชั่วร้ายทำลายกลไกของฝั่งเผด็จการแล้วก็สร้างความเข้มแข็งในฝั่งเราเนี่ยในขณะที่มันอยู่ในสถานการณ์ที่คนยังไปใช้แนวทางปฏิรูปนั้นเราก็เตรียมการเอาไว้เพื่อศึกใหญ่นั่นคือสิ่งที่ผมเน้นมาตลอดนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของพลังมวลชนแต่ว่าในบางจังหวะพลังมวลชนออกมาเนี่ยนะครับเหมือนตอน52เนี่ยผมต้องยอมรับผมเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุน ไม่เคยรู้ครับรู้ว่าถ้าเกิดคนเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วจะชนะนะครับนี่คิดแบบประเภทคนไม่เคยผ่านอะไรมาก่อนไม่รู้สันดานของชนชั้นปกครองไทย ครับก็สนับสนุนแนวทางนั้นแต่ว่าเราออกไปแล้วนะครับ ไอ้คนที่มันควรจะลงมันก็หน้าด้านแล้วในสุดมันก็ให้กระสุนปืนมาไอ้คนสั่งมันก็ใจโหดใจร้ายนะครับ ก็เลยเป็นบทเรียนอย่างนั้นนะ อ่ะก็พูดไปนะสัพเพเหระนะครับเรื่องของดีเจเคนเป็นหลักนะครับก็บอกว่า นะครับเตือนพี่น้องนะทุกที่ นะครับอย่าได้ไปทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำนะครับ ถ้าคุณจะแสดงความเห็นด้วยเหตุด้วยผลถ้าคุณรักเจ้า นะครับยิ่งใครเขาพูดใช้คำหยาบน้องโรสใช้คำหยาบ แล้วก็ด่าเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็ในพูดในประเด็นที่เป็นการกล่าวหาซึ่งท่านคิดว่ามันไม่จริงเนี่ยก็เอาเหตุผลไป นะ ไปแลกเปลี่ยนกัน ถ้าใครดีกว่าเนี่ยนะครับคนเขายิ่งเห็นยิ่งรู้นะครับยิ่งมันเป็นประเด็นดังอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าพี่น้องเชื่อมั่นว่ากษัตริย์ภูมิพลและราชวงศ์นั้นไม่ได้เป็นดังที่น้องโรสเขาพูดก็เอาหลักฐานมาเอาเหตุผลมาพูดกัน ดีกว่าที่จะไปไล่นั่งทำร้ายเขานะครับแล้วในสุดก็ไปเจอคดีความอย่างเงี้ยดีเจเคนนี่จะต้องถูกบันทึกไว้ว่าเป็นผู้มีพฤติกรรมอันเป็นภัยต่อสังคม ถ้าผิดอีกครั้งแล้วก็คราวนี้คุกนะครับ โชคดีนะครับที่หนึ่งสารภาพผิดแล้วก็สองก็คือว่าไม่ได้ทำให้เกิดการเสียหายต่อบุคคลจนเลวร้ายเกินไปนะครับถ้าเป็นลักษณะอะไรแตกหักแล้วก็หนักกว่านี้ครับนี่ไปป้ายสีนี่ก็ใช้วิธีลบออกอะไรออกมันก็ยังพอได้ นะครับก็เขาก็ปรับไป200ปอนด์นะครับ เอาละนะพี่น้องคงจะสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามนะครับแล้วก็ ในภาวะอย่างนี้ก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องว่านะครับให้เข้าใจกระบวนการต่างๆของการต่อสู้อย่าได้ใจร้อนนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ทำงาน ต้องทำงานกันทุกวันนะครับสร้างความเข้มแข็งให้เราทำลายความชอบธรรมจอมปลอมทำลายกลไกนะครับทำลายความเข้มแข็งของฝั่งเผด็จการแล้วสร้างความเข้มแข็งให้ฝั่งเราแล้วก็รอวันนะครับวันที่ประชาชนจะได้แสดงตัวว่าเราไม่เอาด้วยกับระบอบนี้แล้วเราต้องการ1 2 3 4 5นะครับถ้าเรามีอำนาจ นะพร้อมกันรวมกันสานกันเป็นหนึ่งเมื่อไหร่แล้วก็ครับวันนั้นเราบงการประเทศไทยได้นะครับ ก็วันนี้คงจะไว้แค่นี้ก่อนแล้วเราจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าซึ่งคงจะมีคลิปที่สำคัญสำคัญมากขึ้นนะครับขอให้กรุณาช่วยติดตามแล้วก็ช่วยกันส่งต่อด้วยนะครับด้วยรักและปรารถนาดีนะครับสวัสดีครับ